เอ ประจำเดือนมาน้อย ผิดปกติไหมครับ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพัทนันท์ มัตตธนาพันธ์ สูตินรีแพทย์ประจำศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีค่ะ ก็มีคำถามมานะคะว่า มีประจำเดือนมาน้อยกว่าปกติ มีความผิดปกติอะไรไหมนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าประจำเดือนในลักษณะที่ปกติก็คือจะมาประมาณ 3-5 วัน โดยที่ปริมาณในแต่ละรอบนะคะคือ 30 ซีซีถึง 80 ซีซี นั่นหมายถึงปริมาณเพียงแค่ 2 ช้อนโต๊ะก็ถือว่าเป็นประจำเดือนที่ปกติแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณผู้หญิงท่านใดในแต่ละรอบเดือนมีประจำเดือนมาน้อยกว่าปริมาณ 2 ช้อนโต๊ะ นั่นแปลว่าคุณมีอาการที่ประจำเดือนมาน้อยผิดปกติ ก็ควรที่จะมาพบแพทย์ค่ะ สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการประจำเดือนมาน้อยนะคะ ได้แก่การที่มีโรคประจำตัวบางชนิด หรือการที่มีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ หรืออาจจะเกิดจากการตั้งครรภ์ก็ได้ ซึ่งสาเหตุเหล่านี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดประจำเดือนมาน้อยได้ ทีนี้ถ้าหากว่ามีความกังวลใจ หรือว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นมีประจำเดือนที่ผิดปกติหรือเปล่า อย่างแรกก็คือควรที่จะต้องมาตรวจสุขภาพนะคะ ตรวจภายในดูว่าเรามีความผิดปกติอะไรไหมนะคะ และวิธีการปฏิบัติตัวที่จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดี มีประจำเดือนที่มาสม่ำเสมอ นั่นก็คือการดูแลสุขภาพร่างกาย ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ